สวัสดีจ้า พามาดูต้นไม้สวยๆนะคะ ต้นไม้สวยๆ มีหลายชนิด ปุ๊กเรียกไม่ถูกเลยนะคะว่า มันเป็น ต้นอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้เป็นซุ้มไผ่นะคะ ซุ้มไผ่ ซุ้มไผ่ ปุ๊กก็เดินถอยหลัง ปุ๊กจะมาดูต้นนี้นี่ เพราะว่า เอ้า เดี๋ยวปุ๊กจะพาไปดู น้องห่าน ไม่ใช่น้องห่าน เป็ดเทศหรือว่า น้องห่านก็ไม่รู้นะคะ เขา กกไข่อยู่กกไข่ หน้าหนาวกกไข่ นี่ ต้นไม้สวยๆทั้งนั้นเลย พาไปดูจ้า มีไอ้นี้ด้วย มีฟักทอง ปุ๊กไม่ได้มานานน่าจะ ได้กินไปบ้างแล้วนะคะเนี่ย ฟักทอง ฟักทองเหลืองอร่าม มีกล้วยไม้ อันนี้ฟักทอง มีแมลงมีผึ้งมาตอมด้วย อันนี้ติดลูกแล้ว นี่นะคะ ติดลูกแล้ว เดินถอยหลัง เดี๋ยวเห็นหุ่นสวยปุ๊ก นี่ ปุ๊กชอบต้นไม้ต้นนี้จังเลยอ่ะ สวยมาก น้องหมาเห่ากันใหญ่เลย นี่นะคะ มามุมนี้นะคะก็สวย มามุมนี้ก็สวย มาตรงกลางก็สวย มันเหมือนใบแบบว่า ของปลอมแต่ไม่ใช่นะคะ เป็นของจริง อันนี้ก็ บานไม่รุโรย สวยงาม อยู่ตรงนี้นานหน่อย เขาเอาต้นไม้ออกหรือเอามาปลูกใหม่ เอามาปลูกใหม่แล้ว นี่ต้นโกศลอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ ต้นโกศลย้อนแสงนะเนี่ย นี่ดอกไม้จริงหรือดอกไม้ปลอมเนี่ย วิดอกไม้จริง สวยมาก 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 อุ้ยดอกไม้จริงอ่ะ สวยจังเลย กล้วยไม้จริง กับดอกสีขาว สวยมาก สวยมาก นึกว่าของปลอม ไม่ใช่ ไม่ใช่ของปลอม ไหว้พระศิวลีนะคะ ไป สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย นี่จ้า นี่ของจริงหรือของปลอม อันนี้น่าจะเป็นของปลอม อันนี้ของปลอม ดอกนี้ของปลอม นะคะ แต่ก็สวย อันนี้ของจริง นี่ของจริงออกดอกแล้ว อันนี้ก็ต้นไม้เกาะไอ้นี่อีก เกาะต้นไม้ใหญ่ ภาพสวยๆ แสงมันจัดไปไหมเนี่ย แสงมันจัดไป นี่ต้องเดินถอยหลังนะคะ แสงมันไอ้นี่ไป โอ้โห น้องหมา เอ้ยไม่ใช่ น้องม้า น้องม้าจ้า อันนี้กล้วยไม้จริงไหมอ่ะ อันนี้กล้วยไม้ไม่จริง ไม่ของไม่แท้ อันนี้ของแท้ โอ้แสงจัดเลย ดูห่านก่อน ดูไอ้นี่เขา ฟักไข่อยู่ตรงไหน อุ้ย ลายปลาคาร์ฟสวยอะ เขาวาดตุ่ม ลายปลาคาร์ฟโคตรสวยเลย นี่ สวยไหม สวยงาม บ่อปลาคาร์ฟอุ้ยมีกบ มีเขียดด้วย บ่อปลาคาร์ฟ สวยไหม ฝีมือของ ชาวสมุทรสาครนะคะ ใครมาวาดเอ่ย บ่อปลาคาร์ฟ นี่ ดูดิ ปลาคาร์ฟสวยเนาะ สีนู้นก็ไอ้นี่ละ ห่านอยู่ไหน เขากกไข่อยู่ตรงไหนเนาะ ค่ะปุ๊กก็พามาเที่ยวสวนสาธารณะนะคะ บ่อปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟนะคะ สวยงามมาก ใครวาดเนาะสวยจริงๆเลย ค่ะปุ๊กก็จะ นำเสนอ สิ่งที่ปุ๊กเห็นผ่านจอมือถือนะคะ ให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ แล้วก็ได้เห็น ว่าที่สถานที่ไหนมีอะไรบ้างอะไรบ้างนะคะ ค่ะปุ๊กก็พามาเที่ยวเรื่อยๆ ถ้ามีโอกาสนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ มีความสุขทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ